สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับช่อง YouTube แม่มดพยากรณ์ค่ะ คิวนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีพฤษภ ดวงชะตาของท่านในช่วงเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ท่านใดผูกลัคนาแล้วเป็นชาวลัคนาพฤษภรับฟังคลิปนี้ได้ ท่านใดที่ยังไม่เคยผูกลัคนาหรือไม่ทราบเวลาเกิดที่ชัดเจนสามารถดูตามราศีได้ และการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมเท่านั้น หากมีสิ่งใดตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภดาวประจำตัวตนของท่านคือตำแหน่งดาวพระศุกร์ และในช่วงเดือนนี้ทั้งเดือนค่ะ ดาวพระศุกร์เดินได้ตำแหน่งดี เรียกว่ามีความเสถียรมีความมั่นคงได้ดี แสดงว่าศักยภาพของท่านในช่วงรอบเดือนนี้เป็นทิศทางไปในด้านบวกนะคะ ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนนะคะ จนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมค่ะ ดาวประจำตัวตนอยู่ในบ้านตนทับตัว เรียกว่ามีความเป็นเกษตราธิบดี มั่นคงเสถียร มีความคิดแน่วแน่ และท่านมีเรื่องของการที่จะคิดอะไรแบบที่ทำให้ตัวท่านอยู่ในทิศทางด้านบวกได้นั่นเองค่ะ มีดาวมฤตยูกุมร่วมบางครั้งเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี เกี่ยวข้องกับเรื่องนวัตกรรมต่างๆ เข้ามาด้วยเช่นกันนะคะ ทิศทางต่างๆเหล่านี้อาจจะเป็นทิศทางที่ทำให้เจ้าชะตานั้นได้พบกับเรื่องราวที่จะทำให้ตัวท่านมีความสุข แต่เนื่องด้วยดาวศุกร์ก็เป็นดาวเจ้าเรือนอริด้วยเช่นกัน อริเป็นเกษตรทับตัวแบบนี้แสดงว่าเป็นนักแก้ปัญหาที่ดีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่สามารถที่จะแก้ปัญหาต่างๆได้ด้วยตัวท่านเองนั่นเองค่ะ ทีนี้มาดูในภพการเงินของท่านกัน ภพการเงินของท่านมีดาวพฤหัสนะคะ ซึ่งมีการโคจรเร็ว โคจรเสริฐอยู่ในภพนี้ ได้ตำแหน่งประตำแหน่งอุจจาวิราช พฤหัสเป็นเจ้าเรือนลาภะ ลาภะทับกระดุมพระมีเกณฑ์ได้พบเจอเพื่อนใหม่ มีเกณฑ์ได้พบเจอกลุ่มสังคมใหม่ๆ มีเกณฑ์ได้นำเงินมาลงทุน บางคนมีเกณฑ์ได้รับในเรื่องของมรดกทรัพย์สินเงินทองเข้ามา และมักจะเป็นการเงินก้อนใหญ่ในช่วงรอบระยะเวลานี้ค่ะ เพราะดาวพฤหัสกุมร่วมกับดาวอาทิตย์ไปจนถึง สิบเจ็ด กรกฎาคม อาทิตย์ได้ตำแหน่งราชาโชค คู่นี้เกิดเป็นคู่มิตรใหญ่เป็นราชาโชค อาทิตย์เป็นเจ้าเรือนพันธุมีเกณฑ์ได้ทรัพย์สินเกี่ยวกับมรดกบ้านรถยนต์ที่ดินอสังหาหลักทรัพย์ ได้รับธุรกิจของครอบครัว ได้รับตำแหน่งหน้าที่การงานเพิ่มขึ้น หรือได้รับมรดกลาภยศชื่อเสียงต่างๆเข้ามา ต้องเรียกว่าเป็นทิศทางสัมพันธ์ที่ดี บางคนมีเกณฑ์ได้คิดในเรื่องของการลงทุนเพิ่มในช่วงรอบระยะเวลานี้ที่จะเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ และจะมีตำแหน่งดาวพระเกตุซึ่งจะเข้ามาในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม พระเกตุอยู่ในภพเรือนการเงิน แสดงว่ากระตุ้นกิจกรรมการเงิน มีทั้งรับมีทั้งจ่ายก็ได้ เพราะว่าร่วมพฤหัสซึ่งเป็นเจ้าเรือนมรณะด้วย อาจมีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินจากการเดินทาง มีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินจากเรื่องของมรดกทรัพย์สิน อาจจะเป็นเงินต่างๆที่ต้องใช้จ่ายออกไปก่อนลักษณะแบบนี้ หรือว่ามีการจับงานใหญ่นะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ค่าใช้จ่ายเข้ามาเยอะในช่วงรอบระยะเวลานี้ พระเกตุกระตุ้นในเรื่องของการรับและการจ่าย หรืออยากให้ท่านจับจ่ายใช้สอย อยากให้ท่านได้รู้จักหารายได้ให้เพิ่มมากขึ้นในช่วงรอบระยะเวลานี้ กระตุ้นกิจกรรมตัวตนให้ไม่ต้องอยู่นิ่งกันเลยค่ะสำหรับช่วงรอบระยะเวลานี้ เพราะท่านจะเกิดโชคลาภความมั่นคงได้อย่างดีบางคนที่ทำการค้าเกี่ยวข้องกับหลักทรัพย์ อสังหาริมทรัพย์ บ้านรถยนต์ที่ดินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานในหน้าต่างๆ สามารถทำได้ดีในช่วงรอบระยะเดือนนี้ทั้งเดือนเลยละค่ะ พอวันที่ สิบเจ็ด อาทิตย์ยกออกไป ดาวพระพุธจะถอยหลังกลับมานะคะ ในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม ได้ตำแหน่งเกษตร ถอยหลังกลับมา อาจจะมีเหตุบางอย่างให้ล่าช้า มีเหตุให้แก้ไข แต่ได้ตำแหน่งเกษตรนั่นหมายถึงหลายสิ่งหลายอย่าง อาจมีเรื่องของการกลับมาทบทวนหรือบางอย่างที่เคยวางแผนไว้แล้วมีเกณฑ์ได้ทำในช่วงรอบระยะเวลานี้ค่ะ พุธเป็นเจ้าเรือนการเงิน พุธเป็นเจ้าเรือนปุตตะ มีเกณฑ์สิ่งใหม่เริ่มใหม่ การเริ่มต้นสิ่งต่างๆ มีเกณฑ์ที่จะได้รับในเรื่องของสิ่งที่ดีๆ หรือบางท่านมีเกณฑ์การเดินทาง ลูกหลานมาหา หรืออาจมีเกณฑ์ได้เงินจากการลงทุน การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงต่างๆ บางคนจุดนี้อาจมีภาระรับผิดชอบเกี่ยวข้องกับลูกหลานบริวารแต่เป็นลักษณะที่จะทำให้ท่านได้รับความยินดีหรือว่าความพึงพอใจ หรือลูกหลานของท่านช่วงรอบระยะเวลานี้อาจจะมีเรื่องของข่าวดีเข้ามานะคะ แต่อาจจะต้องมีเรื่องของการใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องของคนอื่น กับเรื่องของคนที่ต้องดูแลนั่นเองค่ะ ทีนี้ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ดาวประจำตัวตนจะยกสู่ภพการเงิน ตัวตนไปอยู่กับเรื่องการหาเงิน หารายได้ บริหารการเงิน จัดการการเงินและศุกร์ได้ตำแหน่งจุลจักร จุลจักรมักจะมีความผาดโผนได้ดี มีทักษะทางด้านการคิดในการหารายได้ ทางด้านการบริหาร ทางด้านการจัดการต่างๆ ได้ดีนั่นเองค่ะ รอบระยะเวลานี้ใครติดต่อดิวธุรกรรมการเงินกับธนาคาร กับธุรกรรมแบบใหญ่ๆ หรือว่าหน่วยงานราชการต่างๆ มีเกณฑ์ที่จะสุขสมหวังทั้งสิ้นนะคะ และเราย้อนมาดูในภพสหัชชะของท่านกันภพสหัชชะมีพระเกศกุมอยู่ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบเก้า พระเกศอยู่เรือนไหนกระตุ้นเรือนนั้น สหัชชะหมายถึงพี่น้องวงสังคม ระดับสังคม หรือเพื่อนฝูงของท่านก็ได้ที่ท่านได้เดินทางไปหา มีเพื่อนฝูงเดินทางมาหาท่าน หรือท่านเดินทางไปหาเพื่อนฝูงของท่านลักษณะแบบนี้ พระเกศกุมร่วมกับตำแหน่งดาวพระพุธนะคะ ไปจนถึงวันที่ สิบเก้า มีการย้ายพร้อมกันนะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้ดาวพระพุธอยู่ในภพเรือนนี้อาจมีเหตุบางอย่างจำเป็นไปทวงเงินค้างค้างก็ได้ หรือมีเหตุบางอย่างได้รับการเงิน มีเพื่อนเอาหนี้สินเก่ามาให้ มีเพื่อนนำเงินมาให้ หรือบางคนมีเกณฑ์กับการออกไปทำการตลาดเพื่อหาเงินหารายได้ ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวรอบระยะเวลานี้ค่ะ ต้องรู้จัก present ต้องรู้จักพูดในธุรกิจของตัวเองนะคะ ก็เชื่อว่าท่านจะสามารถนำดิวลูกค้าเก่าขึ้นมา แล้วก็เกิดเป็นลูกค้ารายใหญ่ เกิดเป็นยอดเงินก้อนโตขึ้นมาได้ในช่วงรอบระยะเวลานี้นั่นเองค่ะและพอวันที่ สิบเก้า พระพุธถอยหลังกลับไปสู่เรือนการเงินอาทิตย์จะยกเข้ามาค่ะ แต่เข้ามาในวันที่ สิบเจ็ด ได้ตำแหน่งมหาจักร อยู่ในภพสหัชชะแสดงว่าอยู่ในกลุ่มสังคมที่มีระดับอยู่ในกลุ่มสังคมที่อาจจะทำให้ท่านเหนื่อยหน่อยก็ได้นะคะและดาวอาทิตย์หมายถึงเรื่องของยศศักดิ์ชื่อเสียงนะคะหมายถึงเรื่องของเกียรติยศท่านจะได้รับการยอมรับท่านจะเป็นที่นิยมท่านจะเป็นที่เคารพยำเกรงของคนที่ได้พบเห็นพบเจอนั่นเองค่ะในช่วงรอบระยะเวลานี้ก็คาดว่าสิ่งใดที่ท่านจะทำนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภเป็นอีกหนึ่งราศีหนึ่งเลยนะคะที่จะโดดเด่นในเรื่องของการเงินในช่วงรอบระยะตั้งแต่ที่ดาวพฤหัสมาอยู่ในภพการเงินของท่านท่านจะมีการเงินมีงานใหญ่มีเงินก้อนใหญ่เข้ามามีคนช่วยเหลือสนับสนุนบางคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของบริวารคนอายุน้อยกว่าเกี่ยวข้องกับสังคมเด็กๆในช่วงรอบระยะเวลานี้จะสามารถทำได้ดีนั่นเองค่ะและเรามาดูตำแหน่งดาวอังคารกันดาวอังคารนะคะเป็นเจ้าเรือนวินาศมาอยู่ในภพพันธุจุดนี้อาจจะมีความหมายด้านเสียบ้างเช่นอาจจะมีเหตุจำเป็นเดินทางปุบปับนะคะห่างบ้านห่างครอบครัวคนในบ้านคนในครอบครัวมีเหตุฉุกเฉินมีเหตุจำเป็นบางอย่างหรือบางครั้งอาจมีคนในบ้านเจ็บป่วยเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้บางครั้งก็จุดนี้อาจจะหมายถึงเรื่องของภาระหน้าที่ในบ้านเรือนนะคะการต้องผ่อนเรื่องของค่าเช่าต่างๆหรือว่าการต้องมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการซ่อมแซมไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือนรถยนต์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาตั้งแต่ระยะต้นเดือนจนถึง ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมพอ ยี่สิบเจ็ด ค่ะดาวอังคารจะยกมาสู่ภพปุตตะได้ตำแหน่งมหาจักรนะคะอังคารแน่นอนเป็นเจ้าเรือนวินาศวินาศและเป็นเจ้าเรือนปัตตนิมาอยู่ในภพปุตตะนั่นหมายถึงบางคนนะคะอาจมีเหตุบางอย่างเกิดขึ้นในช่วงรอบระยะเวลานี้ซึ่งบ่งบอกลักษณะค่าใช้จ่ายที่จะเกิดจากเรื่องของสิ่งใหม่ต่างๆหรือว่าเรื่องของค่าใช้จ่ายในการเรียนรู้ต่างๆค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับบุตรหลานจะเห็นได้ว่าอังคารจุดนี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมเล็งกับดาวพระเสาร์ซึ่งดาวพระเสาร์ค่อนข้างอ่อนกำลังบางครั้งอาจจะมีเหตุบางอย่างเกี่ยวข้องกับภาระหน้าที่เกี่ยวข้องกับเด็กเกี่ยวข้องกับบริวารลูกหลานที่ท่านจะต้องรับผิดชอบรวมถึงเกี่ยวข้องกับภาระคนในครอบครัวที่ท่านจะต้องแบกรับไว้ในช่วงรอบระยะเวลานี้ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นได้นั่นเองค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภ ทีนี้มาดูในภพการงานของท่านเจ้าเรือนการงานท่านคือราหูหากท่านผูกลัคนาแล้วในรอบปีเกิดปีนี้ดาวการงานไม่ได้ตกตำแหน่งกาลกินีจร ปีนี้ทั้งปีค่ะดาวการงานของท่านจะส่งผลให้คุณในทิศทางความสำเร็จตำแหน่งชื่อเสียงเงินทองนะคะหรือการสร้างทีมต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นตามลักษณะของดาวพระราหูและในช่วงรอบระยะเวลาตั้งแต่ต้นเดือนจนถึง ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมพระราหูเล็งกับดาวอังคารซึ่งเป็นเจ้าเรือนพันธุเป็นดาวคู่ธาตุลม ได้รับการสนับสนุนนะคะ อยู่ในสถานการณ์ที่ดี อยู่ในสถานการณ์ที่เอื้ออำนวยในเรื่องของการทำงาน ผู้ใหญ่เห็นผลงานนะคะ หรือบางครั้งใครที่ทำงานร่วมกับคนในครอบครัวมักได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดี ติดขัดการเงินก็จะได้การเงินเข้ามา เพราะท่านมีเกณฑ์ได้เงินจากเรื่องของเงินตกเบิก เรื่องของเงินประกัน หรือว่าเรื่องของเงินมรดกต่างๆ ที่จะเข้ามาด้วยในรอบระยะเวลานี้ หรือบางคนได้เงินจากทิศทางใดมาก็ตาม แล้วอาจจะมีไอเดียในเรื่องของการลงทุนใหม่ๆ มีไอเดียในเรื่องของการ support ครอบครัวในเรื่องการจะคิดหารายได้พิเศษขึ้นมาในช่วงรอบลักษณะนี้ค่ะ และหากดาวราหูในรอบปีเกิดปีนี้นะคะ ตกตำแหน่งสีแสดงว่าปีนี้การงานมีเกณฑ์ของการเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งสูงขึ้น หรือตกตำแหน่งเดชก็ตามค่ะ จะได้เรื่องของชื่อเสียง เรื่องของเงินทองเข้ามานั่นเองค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภ และเรามาดูตำแหน่งภพลาภะของท่านกันภพลาภะนะคะ มีดาวพระเสาร์กุมอยู่ พระเสาร์เป็นเจ้าเรือนสุภะ สุภะลาภะแน่นอนว่าถ้าอ่านในทิศทางสัมพันธ์ของดวงดาวของภพเรือน จะเป็นความหมายด้านดี มีความสำเร็จเกิด มีเพื่อนเข้ามาช่วยเหลือ เพื่อนแบบลักษณะดาวพระเสาร์นะคะ มีผู้ใหญ่สนับสนุน แต่ลักษณะแบบนี้ก็เรียกว่าเกิดแบบดาวโทษทุกข์ เพราะฉะนั้นผลประโยชน์บางอย่างก็อาจจะต้องมีเรื่องของส่วนแบ่ง มีเรื่องของการต้องแบ่งผลประโยชน์ไปนะคะ อาจจะต้องคิดให้ดีในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองต่างๆ เพราะดาวเสาร์เป็นดาวโทษทุกข์ เป็นดาวที่มุมหนึ่งจะมีการให้โทษต่อเจ้าชะตานั่นเอง เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของคนมาขอส่วนแบ่งมาขอผลประโยชน์ ต้องรู้จักรักษาผลประโยชน์ของตัวเองให้ดีนะคะ โดยเฉพาะช่วงหลังจาก ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ซึ่งมาเล็งกันกับดาวอังคาร เกิดเป็นดาวคู่ปัญหานะคะ เกิดเป็นดาวคู่ศัตรูเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นปัญหาเหล่านี้อาจมีเหตุให้ต้องเสียเงินทอง ให้ต้องเสียเรื่องของผลประโยชน์ไปนั่นเองค่ะ ต้องวางแผนให้ดีในเรื่องการเงินช่วงรอบระยะเวลานี้ค่ะ แต่ก็เชื่อว่าทิศทางการเงินยังคงเกิดขึ้นแบบไหลลื่น เพราะมีดาวหลายดวงมาส่งเสริมในภพการเงิน เรื่องค่าใช้จ่ายเป็นส่วนหนึ่ง รายรับเป็นส่วนหนึ่งต้องแยกให้ออกนะคะ เพราะนั้นอยู่ที่การบริหารจัดการของตัวท่านว่าจะวางแผน manage อย่างไรในช่วงรอบระยะเวลาเดือนกรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ และเรามาดูในเรื่องคู่ครองคนรักกันบ้าง ดาวปัตตนิของท่านคือตำแหน่งอังคาร ดาวอังคารในช่วงตั้งแต่ต้นเดือนถึง ยี่สิบเจ็ด นะคะ อยู่ในภพพันธุหมายถึงยังไง ดาวปัตตนิมาอยู่ในภพพันธุหมายถึงคู่ครองคนรักของท่าน เป็นคนรักบ้านติดบ้านรักครอบครัวนะคะ เป็นคนที่อาจจะมีเรื่องของการเข้ามาช่วยเหลือครอบครัว หรือบางครั้งอาจจะมาพักเหนื่อยให้หายเหนื่อยในบ้าน เรียกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะไม่ค่อยอยากออกไปสู่สังคมเท่าไหร่มั้งคะในช่วงรอบระยะเวลานี้ค่ะ และพอวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ดาวคู่มาอยู่ในภพปุตตะ ปัตตนิปุตตะคู่มีความเป็นตัวของตัวเองได้ดีนะคะ มีความคิดได้ดี มีศักยภาพได้ดี มีความคิดอะไรที่โดดเด่น หรือบางคนคิดหาการลงทุนเพิ่มต่างๆ ในเรื่องของคู่ของท่าน หรืออาจจะเป็นรายได้เสริมเข้ามาจุนเจือครอบครัว ลักษณะแบบนี้ก็อาจจะเกิดขึ้น เพราะรอบระยะเวลานั้นดาวอังคารได้ตำแหน่งมหาจักร มีความขยัน มีความมุมานะได้ดี แต่อาจจะต้องระมัดระวังบ้าง ในเรื่องของการมีปากเสียงกับผู้ใหญ่ กับเพื่อนก็ได้ เพราะว่าจุดนั้นดาวคู่เล็งกับดาวพระเสาร์นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นดาวคู่ปะทะรุนแรง อาจจะไม่มีใครยอมใคร ประเภทยอมหักไม่ยอมงอ เพราะฉะนั้นดวงดาวบ่งบอกในทิศทางแบบนี้ ต้องใจเย็น ต้องคอยข่มสติอารมณ์กันเข้าไว้ อย่าให้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผลเด็ดขาดนะคะ แล้วก็ต้องคอยสะกิดเตือนกันในเรื่องของภาวะอารมณ์ในเรื่องของปัญหาหรือว่าในเรื่องของสิ่งต่างๆที่ได้ผ่านเข้ามาถึงท่านทั้งสองคนนั่นเองค่ะส่วนคนโสดในรอบระยะเวลาเดือนนี้ก็มีเกณฑ์ได้พบเจอคนที่ดีคนที่ท่านถูกใจ ความรักใหม่ๆ ความรักสดใส และท่านมีความเป็นตัวของตัวเองได้ดี มีเกณฑ์ได้เงินจากความรักจากเพศตรงข้าม มีเกณฑ์ทิศทางได้เริ่มต้นความรักที่ดีนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนั่นเองค่ะ ท่านใดสนใจที่จะดูดวงล่วงหน้า สาม เดือนนะคะ เพียงเดือนละ สองร้อย บาทเท่านั้น ดิฉันปักหมุดไว้ให้แล้วด้านล่างนะคะ สามารถสมัครสมาชิก วี ไอ พี มาได้ คุ้มค่าแน่นอนกับการพยากรณ์ล่วงหน้า สาม เดือน เพื่อเป็นการวางแผนสำหรับตัวท่านค่ะ และท่านใดสนใจผูกลัคนากันส่วนตัว คิว อาร์ Code ด้านล่าง สนใจร่วมทำบุญปันน้ำใจน้องหมาน้องแมวจร เพื่อเป็นค่ายารักษาโรค แล้วก็ค่าอาหารสามารถบริจาคมาได้ที่เบอร์บัญชีด้านล่างคลิปนี้นะคะ และท่านใดสนใจเรียนโหราศาสตร์ไทยค่ะ มาเรียนด้วยกันนะคะ เพื่อเป็นนักพยากรณ์หรือเพื่อไว้ดูดวงของตัวเอง เรียนไปไม่มีวันหมดอายุเบื่อแล้วหยุดได้ อยากกลับมาเรียนก็กลับมาใหม่ได้นะคะ ก็สามารถทักกันมาได้ค่ะ เก้าพันเก้าร้อย บาทคุ้มค่าแน่นอนค่ะ สามารถสอนกันแบบกลุ่ม แล้วก็มีการอธิบายพื้นฐานกันแบบส่วนตัวนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะ ขอให้เป็นอีกหนึ่งเดือนที่การเงินของท่านจะเฟื่องฟูสุดๆค่ะ สวัสดีค่ะ